นี่นะครับอันนี้นะครับนี่นะครับสมบูรณ์แบบนะครับใกล้แล้วนะครับผมอันนี้เราตามสัญญาครับชมภายในนิดนึงนะครับผม นี่นะครับบันไดนะครับบันไดไฟสีนะครับผมนี่นะครับ อันนี้กี่มิติวะข้างในกี่มิติวะ2มิติ ข้างใน2มิตินะครับนี่นะครับอู่อีทบ้านโป่ง2มิตินะครับ ข้างใน2มิตินะครับผม นี่นะครับ2มิตินะครับดูนะครับชมความสวยงามนะครับนี่นะครับ2มิตินะครับผมนี่นะไฟ2มิตินะครับอู่อีทบางโป่งนะครับไม่แพงอย่างที่คิดนะครับผม ดูนะครับผมนี่นะครับ2มิติของเรานะครับไฟ2มิตินะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม ดูช้าๆนะครับผมในภายในนะครับภายใน อันนี้เป็นไฟ2มิติไม่ได้เปิดดีออนนะ ครับผม อันนี้ไฟเทครูปโลกมีนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม ข้างใน2มิตินะครับผม นี่นะครับ ซาวมีข้างหลังนี่นะชุดลำโพงหลังนะครับอันนี้ช่างนัดนะครับช่างนัดลำพญานะครับ ช่างนัดลำพญานะครับจัดให้นะครับนี่นะครับ เพดานนะครับเพดานเป็น2มิตินะครับผม เพดานนะครับ เพดานอันนี้ตรงปล่องแอร์ด้านหลังนี่ด้านหลังสุดนะครับผมดูนะครับ นี่นะครับด้านบนนะครับด้านหลังนะครับออกแอร์บูสตาร์นะครับผม นี่นะครับ นี่เพดานนะครับเพดานนะครับผม หิ้งเก็บหิ้งเรียบร้อยนะครับ2มิตินะหิ้งไม่มีไฟนะ มีตรงนี้นะครับผม นี่นะครับเปิดให้หมดเลยครับเปิดให้หมดเลยครับ นะครับผม นี่นะครับความสวยงามครับสวยงามตามท้องเรื่องเลยครับผมสวัสดีคุณรัชนีนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีคุณรังสรรค์นะครับสวัสดีคุณรังสรรค์นะครับผมดูนะครับ อีทบ้านโป่งนะครับอีทบ้านโป่งนะครับนี่นะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับภายในไม่แพงอย่างที่คิด ภายในอะไรเสียภายในเพราะ ทั้งหมดเลยนะครับทั้งสีตัดหัวตัดท้ายปั้นข้างยูโรนะครับ เสริมแก๊ปหลังคาขึ้นไปนะครับมีแก๊ปหน้าแก๊ปหลังนะครับ ทั้งหมด300,000 300,000ต้นๆนะครับ นี่นะครับดูนะครับ อันนี้ระบบไฟเพดานนี่ก็ของเจ๊อีทหมดเลยนะอู่อีทบ้านโป่งเลยนะครับผม นี่นะครับผมอีทบ้านโป่งนะครับผม ซาวข้างหน้าของช่างนัดนะครับช่างนัดนะครับช่างซุปตานะครับลำพญานัดลำพญานะครับ ทีมงานนัดลำพญานะครับจัดให้นะครับซาวชุดซาวยังไม่สมบูรณ์นะครับผมวันนี้เสร็จนะครับ วันนี้เสร็จนะครับช่างเสร็จนะครับ นะครับระบบไฟเทค ไฟเทคนี่ระบบไฟเทคที่วางโดยช่างนัดนะครับช่างนัดกับตะนกนะครับตะนกลำพญานะครับไฟลูกโลกหยุดหมุนแล้วครับลูกโลก อันนี้กันตกเราก็มีไฟนะครับ กันตกก็มีไฟ2มิตินะครับประตูลงนี่ครับ นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ข้างหลังเลเซอร์ไม่ติดนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผมภายในนะครับภายในนะครับ ภายในจัดเต็มนะครับเจ้านายจัดเต็มเลยครับผม2มิตินะครับ2มิติภายในนะครับผม นะครับ
มันกระทบเพดานพอดี
นี่นะครับผมนี่ครับคนนี้ครับช่างนัดนะครับจัดระบบเครื่องเสียงระบบซาวน์นะครับผม นี่นะครับ ช่างนัดลำพญานะครับ งานไม่มีแต่แต่งจังอ๋อเจ้านายครับเจ้านายจัดให้ครับผม นี่นะครับ มีการตกนะครับการตกรุ่นใหม่นะครับนี่เบ็ดนี่รวมเบ็ดเสร็จหมดเลยนะครับผมอันนี้ช่างประจำอู่อีนะครับนี่ครับรูปหล่อนะครับหน้าตาดี นะครับ ขยันขันแข็ง นี่นะครับผม นี่นะครับกันหล่นนะครับผม ทุกอย่างนะครับ ภายในนะครับผมเบ็ดเสร็จแล้ว300,000ต้นๆนะครับผม นี่นะครับ ชั้นล่างนะครับเป็นโซฟานะครับผม นะฮะเพดานนะครับหิ้งล่างนะครับข้างล่างไม่มีหิ้งนะครับเป็นไฟเป็นเพดานนี้นะครับผม2มิตินะครับ2มิตินะครับผม นี่นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผมนี่นะครับไฟ นี่แค่2มิตินะมันยังไม่ถึง3มิตินะครับผม ดูความงามนะครับผม นี่นะครับ ห้องล่างนี่โดยเฉพาะห้องล่างนะครับห้องล่าง ของเรานะครับห้องล่างดูนะครับผม นี่ครับ USB นะครับทุกเบาะนะครับมี USB นะครับคนวิ่งคนขับมีหมดเลยนะครับอันนี้กันตกนะครับ นี่ครับกันตก นี่ครับ KE จัดให้ครับ KE จัดให้อีทบ้านโป่งนะครับทำนะครับ มันตึงวะ อันนี้เสียบใหม่ นะครับผม นี่ครับสวยงามนะครับผมนี่แน่นอนที่สุดเลยครับ ไม่แพงนะครับผมไม่แพง เจอีทบ้านโป่งนะครับเจอีทบ้านโป่ง นี่ครับทีมงานเจอีทบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวฝ่ายบันไดก็มีให้นะครับผม นะครับภายในนะครับให้อีกรอบอีกรอบอีกรอบครับติดใจ นะครับ กันตกก็มีนะครับเวลคัมนะครับ นะครับนี่ระบบช่างไฟในช่างชุดนัดลำพญานะครับช่างนัดลำพญาทั้งชุดครับผมนี่ ไฟเทคครับผม นี่ครับ นี่นะครับสวยขอบคุณมากครับสวยงามตามท้องร่องและท้องเรื่องครับผม อันนี้ไฟลำโพงยังไม่ต่อใช่ไหม นี่ครับผม นี่ติดต่อช่างนัดได้นะครับนัดลำพญานะครับอันนัดนะครับผมนี่ครับงานเยอะตอนนี้งานล้นมือครับ ไม่มีเวลาว่างเลยครับผม ระบบซาวระบบไฟข้างในนี่ช่างนัดได้เลยนะครับจัดได้เลย งานล้นมือครับนี่โดนจองตัวไปชุมพรอีกแล้วครับ ไปชุมพรไปกำแพงเพชรนู่นไม่ไปยะลาอย่างเดียวตอนนี้ ปัตตานียะลายังไม่ยอมไป อ๋อมันต้องระบบได้มันตั้งระบบอย่างนี้เหรอ
ตั้งนี่เมนูที่เมนู
อาจจะตั้งผมไว้ว่าอย่างนั้นน่ะตั้งตามจังหวะเพลงว่ะ
อันนี้ไม่อันนี้เอา run auto
อ๋อโทรมาเลยเหรอ นะครับนี่นะครับ
ตัวนู้นจะเป็นถ้ามันจะมีตัวรี volume นะ ตามเสียงเพลง
ตามเพลงเหรอ นะครับผม
นะแค่เราพูด
นี่นะครับ
แสดงว่าตั้งหนักตั้งเบา
ระบบแสงสีเสียงนะครับผมโดยช่างนัดคนนี้เลยนะครับช่างนัดคนนี้ติดต่อสอบถามโดยตรงได้เลยนะครับผม เบอร์โทรขอที่ผมนะครับผมไม่ให้พร่ำเพรื่อครับ ไม่ให้พร่ำเพรื่อครับผมเบอร์โทรเราต้องสำรองไว้ครับเพราะช่างคนนี้ไม่ได้ งานล้นงานเยอะทุกวันนี้ยังไม่ว่างเลยครับ นะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมนี่นะครับ อะคริลิกนะครับผมเป็น2มิติหมดเลยนะครับอันนี้ไม่3มิตินะ2มิตินะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมซาว นี่นะครับ
ต้องเอาอย่างนี้เอาสีมานั่งด้วยเอาผนัง
คันใหม่นะคันนี้คันเสาคู่นะครับที่เอามาแปลงนะครับผมสวัสดีเพื่อนสมบัติสวัสดีระบัดสวัสดีพ่อใหญ่นนบอยสวัสดีเสก สวัสดีครับคุณเจ๋ง สวัสดีอ้นนะครับสวัสดีเสียก๊อตเป็นไงเสียก๊อตสวยไหมเสียก๊อต เป็นไงเสียก๊อตสวยงามไหมช่างนัดลำพญาแล้วอันนี้ภายในนี้อู่ป้าอีทโดยตรงนะครับ
ถามเด็กก่อนนะคันนี้ไปแทนคันนั้นได้ไหม
ได้ไหมเสียก๊อตเสียถามได้ไหมเสียก๊อตเนี่ยคันนี้ ได้ไหม นะครับผม ครับนี่ครับทีมงานนี้นะครับนี่เพดานเนี่ยของเจอีทอย่างเดียวเลยนะครับ มีไฟกระดุมนะครับ2มิตินี่2มิตินะอะคริลิกมีไฟหมดเลยนะ นี่นะครับ อันนี้หุ้มนะครับ นี่หิ้งนะครับผมไม่ได้หิ้งเปลือยนะหิ้งมีลำโพงค้ำอยู่นะครับไม่ได้กลัวดึงหลุด นะครับผม นี่ระบบไฟระบบภายในนะครับ นี่นะครับ นี่เปิดโชว์เพราะไฟอะคริลิกนะครับผม นะครับ
เลเซอร์ทำงานป่ะ
ทำงานเสียทำงาน นี่นะครับผม อันนี้พื้นปูใหม่หมดเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ นี่ครับผม เด็กรถยังไม่รับครับผมรองานอยู่เขายังไม่รับเด็กรถครับผมนี่นะครับชมมานะครับความสวยงามนะครับ นี่นะครับผม อู่อีทบ้านโป่งนะครับอู่อีทบ้านโป่งนะครับต่อได้โดยตรงเลยนะครับผมไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ นี่นะครับไฟสองมิตินะครับเพดานนะครับ นี่นะครับผม ราคามาคุยกับเจ๊อีทได้เลยไม่แพงอย่างที่คิดนะครับผมพูดได้เลยนะครับไม่แพงอย่างที่คิด นี่นะครับแล้วระยะเวลารถทำเสร็จตามกำหนดนะครับ นี่นะครับ นะครับ เข้ามาเดือนมกรานะครับเกือบปลายเดือนแล้วนะครับเดือนมกรานะครับตัดหน้าตัดท้าย ปั้นข้างนะครับเสริมหลังคาด้วยนะครับขอบหลังคาตีชายล่างด้วยนะครับผม นะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม เสร็จวันนี้แล้วครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับผมลองดูนะครับนี่นะครับ ข้างล่างเนี่ยนะครับกันตกรุ่นใหม่นะครับไม่ใช่มาตีเลสใส่นะครับ กันตกรุ่นใหม่นะครับเป็นเฮเนเก้นนะครับนี่นายน้อยผมนายน้อยนี่ครับนี่นายน้อยนะครับผม อันนี้คนออกแบบคนออกแบบครับ <laughs> คนออกแบบนะครับนี่นะครับสวยงามตามท้องเรื่องเลยครับผม นี่นะครับ ตัดหน้าตัดท้ายล้มหลังคานะครับเสริมปอยเลอร์บนนะครับ เสริมปอยเลอร์บนนะครับอันนี้เก็บทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับมีชายล่างด้วยต่อชายล่างนะครับ ต่อชายล่างเสริมหลังคานะครับวเวฟสีศักดาแล้วก็มีแก๊ปบนด้วยนะครับแก๊ปบนหัวท้ายนะครับ นี่นะครับปั้นข้างนะครับ ปั้นข้างยูโร6นะครับ นี่นะครับท้ายทำใหม่ตัดท้ายใหม่นะครับทำท้ายด้วย นะครับ ทำท้าย นะครับดูนะครับปอยเลอร์ข้างบนนะครับมีไฟนะครับผม ท้ายสแกนเนียนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับดูนะครับ ปั้นหน้าปั้นท้ายใหม่นะครับผมปั้นข้าง เข้ามาเดือนมกรากลางเดือนมกรานะครับมกรากุมภามีนาเมษานี่นะครับผม นี่นะครับทำ อีทบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับมีการไล่เก็บงานไล่เช็ดนะครับทุกตารางนิ้วเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับ บัส original นะครับผมเสาคู่กู้จักรวาลนะครับอันนี้คนขับไปคนขับมองหน้าคนขับ นี่นะครับดูนะครับหน้าตามันเลี่ยมนะครับมันเลี่ยมนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับล้มเสาหน้านะครับ ปั้นหน้าใหม่นะครับ นี่นะครับ สโลแกนเรารักคุณเท่าฟ้าอยู่แล้วครับ นี่นะครับ36นะครับ31กอง6 4 6นี่นะครับผม นี่นะครับ อยากได้อันนี้อยากได้อยากได้ที่ยืนกัดฟันอยู่อยากได้ <laughs> นะครับผม นะครับผมเดี๋ยวเนี่ย นี่นะครับผมมีตัวอิจฉาครับตัวอิจฉา นี่นะครับสวยงามตามท้องเรื่องครับผม นะมองไกลๆแล้วสูงสง่าหุ่นดีอันนี้หุ่นดีเห็นหุ่นก็อุ่นใจแล้วครับ นี่ครับนี่ ไม่หล่อครับ <laughs> เติมครับ นี่ครับผม ไอตัวแสบแถบวิภาวดีนะครับผมนี่ครับป่าโอ๊ตป่าโอ๊ตป่าโอ๊ตหันป่าโอ๊ต ป่าโอ๊ตบอกจัดซาวหน้าให้ใหม่ครับแก๊ปหน้าครับ แก๊ปหน้าไม่ได้หลังใจครับนี่ครับผม ป่าโอ๊ตจัดแก๊ปหน้าให้ใหม่เลยครับดูแก๊ปเก่าแล้วครับผม เจ้านายบอกมึงอยากได้ใหม่จัดไปครับนี่ครับ นี่นะครับผม ป่าโอ๊ตจัดให้ครับ นะครับผมเก็บความเรียบร้อยนิดนึงนะครับนี่อันนี้ตัวเก่านะครับตัวเก่าแกะออกแล้วนะครับ นี่นะครับ อยากได้ให้ฟรีครับเอาไปเลยครับ นี่ครับไม่เคยขัดใจแล้วนี่ครับนี่ครับพ่อผมนี่คนที่สอง <laughs> ไม่เคยขัดใจครับ อยากได้มันเข้ามาเลยเขาบอกงี้นะครับ นี่แก๊ปหน้าป่าโอ๊ตป่าโอ๊ตวันนี้จะกลับไปขายปลาหมึกต่ออีกครับป่าโอ๊ต นะคนสวยนี่นะครับผม สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ ที่อู่อีทบ้านโป่งนะครับผม งานดีนะครับเสร็จไวนะครับงานละเอียดเรียบร้อยนะครับ ทีมงานเครื่องเสียงนะครับก็คุณนัทนะครับลำพญานะครับนี่นะครับ ทีมงานซาวเครื่องเสียงนะข้างล่างครับอันนี้ง่วนมากเลยง่วนมากเลยครับ นี่นะครับผม นี่เจ้านายผมอีกคนหนึ่งนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับ และแล้วก็ได้เลิกยามงามเลิกยามงามดีนะครับผม รับน้องใหม่เข้าบ้านนะครับผม รับน้องน้องไม่น้องใหม่ครับรับน้องใหม่เข้าบ้านนะครับตัดหน้าตัดท้ายใหม่นะน้องใหม่น้องใหม่เข้าบ้านนะครับผม นะครับเพลงเฮงรวยๆปังๆครับศรีศักดาเทเวลนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเก็บรายละเอียดบางบ้างเล็กน้อยนะครับผม เตรียมตัวกลับบ้านได้นะครับผม นะครับ ครับผม เปิดไฟข้างบนทั้งหมดเลย นี่นะครับ ทีมงานอีเจอีทบ้านโป่งนะครับผม เจอีทนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับเงาสีเงาครับเงาตาแตกเลยครับผม นี่นะครับ เบรกโชว์หน่อยเบรกหน่อยเบรกหน่อย ครับผม ไฟอลังการมากครับผม นะครับได้เลิกงามแล้วครับผม ได้เลิกกลับบ้านแล้วนะครับ นะครับผม สวยงามสวยงามครับผมนี่นะครับไฟนะครับแต่ว่าไฟเบรกนี่ก็วูบแล้วครับผม นี่นะครับ F3 ครับ F3 นะครับผมขอบคุณครับสวยงามมากขอบคุณครับ สวัสดีครับน้องปิ้นนายเสียปิ้นเสียปิ้นนะครับผม นี่นะครับสวัสดีครับ นี่นะครับผม ได้เวลาแล้วนะครับผม เอารถออกจากอู่วันนี้เลยนะครับนี่นะครับภายในนะครับผม นี่นะครับ กลับบ้านแล้วแม่นางกลับบ้านแล้วครับผม ไฟซาวไฟซาวเปิดเป็นป่ะนี่คนขับเขาที่คนขับครับ นี่ครับผมคุณบุญยงนะครับ บุญยงอยู่คุกเอ้ยอยู่คง นี่นะครับผม เสาคู่ไงครับคุณพงษ์เสาคู่ไงครับเสาคู่กู้จักรวาลครับผม ได้เวลานำรถขับบ้านแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้เวลาแล้วนะครับผมสวยงามนะครับผมเห็นหุ่นแล้ว